อ่านะครับตอนนี้จะพาขึ้นเขาคิชกูฏนะฮะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรถกระเช้า ซึ่งทางญี่ปุ่นมาสร้างไว้ แต่นี้เราจะพาเดินขึ้นถนนถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนพิมพิสาร เดินมานิดนึงก็จะ ก่อนประตูทางขึ้นนี่ก็จะเป็น เป็นเทวาลัยของ ของ ฮินดู อ่าตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเทพองค์ไหนองค์หนึ่งเราไม่รู้ละ อ่า แนวพาเข้าประตูถนนนี้เรียกว่าถนน พิมพิสาร เป็นถนนที่จะนำพาขึ้นไปสู่ ยอดเขาคิชกูฏ เดินขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเป็น นี่เดินขึ้นมาถึง เกือบจะกลางทางตรงนี้เขาเรียกว่ามัทกุชิ มีป้ายบอกนะครับมัทกุชิเป็นสถานที่ซึ่ง เอ่อ อะไรอะภรรยาของพระเจ้าพิมพิสารมารีดคัน จะเอาพระราช เจ้าชายชาติศัตรูออกจากทำแท้ง นี่นี่นี่เจอขอทานคนนี้เจอทุกปี
Guruji, no, Guruji,
ตามองไม่เห็นฮะ
no,
เขาก็พูด
Bhagwan, Bhagwan,
ทุกภาษาเลย
Chicago, Chicago, Guruji, Guruji, Bhante Guru Sadhuji, Bhanteji, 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 Bhanteji,
เออทุกภาษาเจปานไม่เจปาน
no, no,
เออไม่มีตาโนอาย
no, Chukupa,
เออเจอทุกปีคนนี้ ก็ไปต่อ
no.
ก็จะพูดทุกภาษาเลยนะครับ เพื่อจะขอเงินเรา เดินขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ก็ขอทานเหมือนกันตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยนอน นอนพักผ่อนกันนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาก็นอนกลางแดดอย่างนี้นะครับ นี่ก็เด็กนี่เป็นโปลิโอ นี่ก็ผู้หญิง เงยหน้าเข้ามาดูตื่นแล้ว เอ๊ใครเนาะ ใครมาใครมา เดินมาอีกพักหนึ่งก็เจอ เจอฝรั่ง ฝรั่งที่เป็นฝ่ายมหายานเดินสวนลงมานะครับ นี่ก็เป็นมหายาน เราหันลงไปดูทางด้านฝั่งนักนอก นี่ เป็นป่าละเมาะ เดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็เจอที่พัก ไม่ค่อยมีใครขึ้นไปนั่งพักเท่าไหร่นะฮะ ที่พักว่าตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ก็เดินมาเรื่อยๆตอนนี้มันค่ำขึ้นมาถึง เรามองไม่เห็นต้นทางแล้ว โอ้ย เดี๋ยวพักก่อน เดินต่อขึ้นมาอีกหน่อย อ่าเห็นพระคันธกุฎีแล้วอยู่ไกลๆนี่เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวเดินต่อ ตรงนี้ เจอขอทานอีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อกี้นี่ แบ่งกำลังแบ่งข้าวแบ่งของ แบ่งอะไรกันอยู่อ๋อข้าวตอก ตอนนี้ก็จะมีลิง ลิงพวกนี้ เข้าใกล้ได้ แต่ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ ไปแตะตัวเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาโมโห เดี๋ยวขอทานอีกกลุ่มนึงนี่เด็กยังเด็กอยู่เลยนี่ เป็นขอทานซะแล้ว ตรงนี้เป็นจุดพักอีกจุดหนึ่ง จุดนี้พระเจ้าพิมพิสาร จะทิ้ง พวก ทหารต่างๆไว้ที่นี่ แล้วก็จะเดินต่อไป มาถึงตรงนี้นะครับเป็นสะพาน สะพานตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆซึ่ง ข้ามลำธารเล็กๆซึ่งปัจจุบันนี้ลำธารเนี่ยเหือดแห้งไปหมดแล้ว พอข้ามลำธารปั๊บก็จะเข้าสู่เขตของเขาคิชกูฏ จริงๆทันที อืม ตอนนี้ก็จะเข้าเข้าสู่เขตของเขาคิชกูฏนะครับคันธกุฎีอยู่ข้างบนนั่นเอง แล้วระหว่างทางตรงนี้จะเป็นถ้ำ มีถ้ำของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร ก่อนจะขึ้นไปถึง ดังนั้นต่อมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเห็น ทางด้านขวามือเนี่ยเป็นภูเขาหิน ที่เป็นแท่งสูงขึ้นมาในลักษณะตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่พระเทวทัตเนี่ยกลิ้งหินลงมา เพื่อจะทำร้ายพระพุทธเจ้า หินก็ลงมาจากทางด้านบนนี้ ลงมาแล้วก็แตกกระจายกลายเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีหินก้อนเล็กก้อนน้อยวางอยู่ตรงนี้เป็นเรียงรายเต็มไปหมด ไม่รู้เหมือนกันหินเก่าหรือหินใหม่ ก้อนเล็กก้อนน้อย อยู่แถบนี้ นี่จากตรงตรงนี้เนี่ยพอมองขึ้นไป ก็จะเป็นถ้ำเล็กๆ อาจจะมีทางขึ้นนะครับแยกขวาขึ้นไป แยกขวาขึ้นไปขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นถ้ำของ ที่บำเพ็ญเพียรของพระโมคคัลลานะ ตรงนี้หน้าถ้ำเนี่ยเขามีทางฝ่ายมหายานเขาสร้างเจดีย์เต็มไปหมดเลย เจดีย์เล็กเจดีย์น้อย เขาพยายามสร้างนะฮะโดยเฉพาะที่นี่ หินก้อนนี้นะครับเป็นหินที่ คนที่ยืนอยู่ด้านล่างเนี่ย จะทำการเสี่ยงทายโยนหินขึ้นมาเห็นมีหินกองอยู่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ เสี่ยงทายว่า ถ้าหินหันต้องหันหลังแล้วโยนขึ้นมา ถ้าหินค้างอยู่บนนี้ การเสี่ยงทายครั้งนั้นก็จะ สำเร็จ เอาละครับเข้ามาที่ถ้ำของพระโมคคัลลานะ ก็เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ เข้ามาในถ้ำ เห็นว่าเป็นถ้ำที่ไม่ลึกนะครับประมาณสักสองสามเมตรได้ กว้างพอสมควรนอนกันได้หลายคน พระโมคคัลลานะก็บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ถ้ำนี้ เอาละครับจะพาเดินต่อจากถ้ำพระโมคคัลลานะ แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดเดียว ทีนี้ก็จะถึงทางเลี้ยวขึ้น เลี้ยวขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปตอนนี้จะเข้าสู่ใกล้ใกล้สู่พระคันธกุฎีเต็มที่แล้ว เลี้ยวขึ้นไปนะครับ เมื่อเลี้ยวขึ้นมาแล้วก็จะเจอถ้ำของพระสารีบุตร ถ้ำของพระสารีบุตรนี่ เรียกว่าถ้ำสุกรขาตา อันนี้จะเล็กกว่าถ้ำของพระโมคคัลลานะ เป็นชะง่อนหินนะฮะ เข้าไปข้างในก็ คงจะพอ นอนได้สักสองคน ผมเข้าลึกไปกว่านี้ก็ต้องก็ต้องก้มหัวลงนิดนึง เพราะผนังถ้ำนั้นเตี้ยมาก อันนี้คือจุดที่พระเจ้าที่ พระพระสารีบุตรบรรลุธรรม เดี๋ยวเราจะพาเดินต่อไปนะครับขึ้นบันไดต่อไป พอพ้นบันไดขั้นสุดท้ายขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนิดนึง จุดนี้เป็นจุดที่พระเจ้าพิมพิสารเวลาขึ้นมาเฝ้าพระพุทธองค์ ก็จะมาเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นคนธรรมดาที่นี่ เพื่อเข้าเพื่อขึ้นสู่ พระคันธกุฎีต่อไป แล้วก็เดินต่อไป ตรงนี้พอลงนิดนึงแล้วก็เลี้ยวขึ้น จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นเมื่อขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเนี่ยก็จะเป็นพระคันธกุฎี ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ ขั้นแรกเราก็จะเจอ กุฏิของพระอานนท์ก่อนเป็นอันดับแรก เดินต่อไป อันนี้ก็จะเป็นคันธกุฎีของ พระพุทธองค์ซึ่งตอนนี้ ไม่มีใครเลย
อืม ใช่
ไม่มีใครเลยนะฮะ คันธกุฎีของพระพุทธองค์นี่เองมีคนกำลังเดินจงกรมอยู่คนหนึ่ง